คือถ้าพูดถึงกษัตริย์หรือว่าพระราชาหลายๆคนก็คงจะมีภาพในหัวที่เป็นภาพที่หรูหรา มีชีวิตที่ฟู่ฟ้า มีอำนาจล้นฟ้าอยากทำอะไรก็ได้ใช่ไหม แต่ชีวิตที่ผมเพิ่งพูดไปนั้น ไม่ใช่ชีวิตของพระราชาอย่างพระเจ้าลุดวิกที่ 2 ที่พระองค์นั้นครองราชย์อยู่ดีๆ ก็ถูกปลดกลางอากาศด้วยเหตุผลที่ว่าพระองค์นั้นเป็นพระราชาที่วิกลจริตสำหรับพระเจ้าลุดวิกที่ 2 ครับ หลายคนอาจจะพอคุ้นชื่ออยู่บ้าง แต่ก็หลายคนเลยอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อ และอาจจะตั้งคำถามว่าเขาเป็นใครอ่ะทำไมมันดูไกลตัวจังเอามาเล่าทำไม คืออย่างนี้ครับ อยากให้ทุกคนนั้นลองหลับตาดู คือจะไม่หลับตาก็ได้ ให้ลองจินตนาการถึงปราสาทของเจ้าหญิงนิทรา เทพนิยายที่เราเคยฟังกันตอนเด็กๆนั่นแหละ คือปราสาทที่เราเห็นนั้นได้รับแรงบันดาลใจมาจากปราสาทของพระเจ้าลุดวิกที่ 2 ที่พระองค์เป็นคนสร้างขึ้นแล้วก็ออกแบบเองทั้งหมดเลยนะ แล้วก็ยังถือว่าเป็นปราสาทที่สวยที่สุดในโลกปราสาทหนึ่งด้วย และที่สำคัญไปกว่านั้น ไอ้ปราสาทหลังเนี้ยแหละ อาจจะเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ว่าพระองค์นั้นถูกวินิจฉัยว่าเป็นคนวิกลจริต เรื่องราวทั้งหมดนี้มันจะเป็นยังไง มาติดตามได้ที่ The Hardcore Story เรื่องโหดแต่มีสาระใน episode นี้เลยครับ และใน episode นี้นะครับผมก็จะเล่าไล่เลียงไปตั้งแต่ชีวิตในวัยเด็กของพระเจ้าลุดวิกที่2นะครับไปจนถึงในช่วงที่ขึ้นครองราชย์แล้วก็การใช้ชีวิตของพระองค์ที่เรียกว่านอกกรอบอินดี้มากๆ และที่สำคัญก็คือการสร้างปราสาทที่ถือว่าเป็นปราสาทที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งในโลกจนเป็นแรงบันดาลใจให้กับดิสนีย์นำไปสร้างเป็นปราสาทของเจ้าหญิงนิทราหรือว่าแม้แต่เป็นไอคอนของดิสนีย์แลนด์เลยนะครับและแน่นอนเรื่องราวของพระราชาผู้นี้ว่าทำไมถึงโดนตัดสินว่าเป็นคนวิกลจริตรวมถึงการตายที่ยังเป็นปริศนาลึกลับอยู่จนถึงปัจจุบันโดยเรื่องนี้นะครับผมจะพาทุกคนนั่ง time machine ย้อนกลับไปตั้งแต่ยุคสมัยศตวรรษที่ 19 ครับที่ประเทศเยอรมัน ซึ่งณเวลานั้นยังไม่ได้เป็นประเทศแบบในปัจจุบัน ยังมีการแบ่งออกเป็นแคว้นๆหรือว่ารัฐย่อยๆอยู่ และแคว้นที่เป็น location ของเรื่องนี้ก็คือบาวาเรีย หลายคนคงอาจจะคุ้นชื่อกันอยู่บ้างนะครับกับอาณาจักรแห่งนี้ ซึ่งมีพระราชาอยู่ทั้งหมด 6 คนด้วยกัน คือหมายถึงในแต่ละช่วงเวลาตั้งแต่เริ่มต้นอาณาจักรไปจนถึงจุดสิ้นสุดของอาณาจักร แต่ที่แปลกก็คือ 2 ใน 6 พระราชานั้น ถูกตัดสินหรือว่าถูกวินิจฉัยว่าเป็นคนวิกลจริตหรือว่าบ้า เดี๋ยวนะ 2 ใน 6 คนนี่มันคือเกือบครึ่งเลยนะ เกือบ 50% เลยนะ กษัตริย์หนึ่งในนั้นครับก็คือตายอย่างปริศนาตายอย่างมีเงื่อนงำก็คือพระเจ้าลุดวิกที่ 2 ที่เรากำลังจะเล่าเนี่ยแหละครับ ส่วนอีกคนหนึ่งครับก็เป็นกษัตริย์ที่เรียกว่าไม่เคยได้แตะต้องอำนาจใดๆเลย มีผู้สำเร็จราชการแทนตลอดชีวิต แต่ที่มันแปลกแล้วก็ดูน่าสงสัยก็คือ แพทย์ที่ได้ทำการวินิจฉัยพระราชาทั้งสององค์นี้ว่าเป็นคนวิกลจริต เป็นแพทย์คนเดียวกัน ต้องถือว่ากล้ามากเลยนะ แต่เดี๋ยวเราติดเรื่องนี้ไว้ก่อนนะตอนนี้ครับเรามาเริ่มทำความเข้าใจเรื่องนี้กับชีวิตในวัยเด็กของพระเจ้าลุดวิกที่ 2 กันก่อน ก่อนอื่นต้องขอออกตัวไว้ก่อนเลยนะครับ ทั้งชื่อคนแล้วก็ชื่อสถานที่ใน episode นี้น่าจะเป็นภาษาเยอรมันทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นการออกเสียงก็อาจจะออกผิดไม่อาจอะออกผิดแน่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็ทำความเข้าใจกันตรงนี้ก่อนนะครับ พระเจ้าลุดวิกที่ 2 ทรงประสูติที่พระราชวังนิมเฟนเบิร์กที่ปัจจุบันตั้งอยู่บริเวณชานเมืองมิวนิกนะครับ เขาเป็นราชรถองค์โตของกษัตริย์แม็กซิมิเลียนที่ 2 แห่งบาวาเรียน ชีวิตในวัยเด็กของลุดวิกครับก็ต้องบอกว่าส่วนใหญ่เขาก็ใช้ชีวิตในปราสาทที่พ่อของเขาสร้างเอาไว้นะครับ แล้วเขาก็ใช้ชีวิตแบบรัชทายาทนะ ก็เรียกว่าเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขของเขาเลย แม้ว่าเพื่อนเล่นเพื่อนสนิทของเจ้าหนูลุดวิกเนี่ยนะครับก็อาจจะมีไม่มาก แต่หนึ่งในนั้นก็คือลูกพี่ลูกน้องของเขาที่เธอชื่อว่าดัชเช่อลิซาเบธแห่งบาวาเรียน ซึ่งต่อมาเธอก็คือพระราชินีของอาณาจักรออสเตรีย คือพอมันเป็นเรื่องราวของกษัตริย์เรื่องราวของราชวงศ์นะครับ ชื่อมันก็จะยาวๆจำยากๆหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ บางชื่อก็ปล่อยผ่านได้ แต่ถ้าชื่อไหนหรือว่าตัวละครไหนเป็นตัวละครสำคัญที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ครับ เดี๋ยวผมจะคอยย้ำเป็นช่วงๆละกัน คือตอนที่ลุดวิกเกิดนะครับ พ่อกับแม่ก็ไม่ได้ตั้งใจจะตั้งชื่อเขาว่าลุดวิกหรอก คือตั้งใจจะให้ชื่อว่าออตโต้ แต่ปู่ของเขานี่สิไม่ยอม คือปู่ของเขาก็เป็นกษัตริย์นะครับ หรือว่าพระเจ้าลุดวิกที่ 1 นั่นแหละ คือเขาก็อยากจะตั้งชื่อหลานตามชื่อของเขาเองอะนะ คือเท่าที่ผมรู้มานะครับ พวกเจ้าหรือว่าราชวงศ์ในสมัยก่อนเนี่ย ก็ชอบที่จะตั้งชื่อซ้ำๆกัน เพราะถือว่าเป็นชื่อสิริมงคล แต่ว่าชื่อพอซ้ำกันแล้วเนี่ย ก็จะลงท้ายเอาที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ไปเรื่อยๆ อะไรแบบนี้นะครับ และประกอบกับลุดวิกนั้นเกิดในวันที่ 25 สิงหาคม ซึ่งเป็นวันเดียวกับวันฉลองนักบุญหลุยส์หรือว่าเซนต์หลุยส์ของฝรั่งเศสด้วย พ่อกับแม่ก็เลยต้องตามใจปู่ เพราะว่าลุดวิกก็คือคำเดียวกับคำว่าหลุยส์ในภาษาเยอรมันนั่นเอง ส่วนชื่อออตโต้ที่พ่อกับแม่นั้นอยากจะตั้งให้เขาครับ ก็ต้องเก็บไว้ก่อน แล้วก็ถูกนำมาตั้งชื่อให้กับน้องชายของเขาในเวลาต่อมา แน่นอนครับชีวิตในวัยเด็กของลุดวิกนั้น ส่วนใหญ่เขาก็จะใช้ชีวิตกับข้าราชบริพารพวกคนรับใช้ซะมากกว่าพ่อแม่ตัวเอง เพราะว่าพ่อแม่ของเขานั้นต้องปฏิบัติภารกิจบ้านภารกิจเมือง เรียกว่าแทบจะตลอดเวลา แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับ กษัตริย์แม็กซิมิเลียนผู้เป็นพ่อนะครับ ก็มักจะอบรมบ่มนิสัยลูกๆของตัวเองนั้น ว่าให้วางตัวให้สมกับเป็นหนึ่งในสมาชิกของราชวงศ์ โดยเฉพาะลุดวิก เพราะเขานั้นต้องสืบทอดบัลลังก์ต่อจากพ่อเขานั่นเอง ชีวิตวัยรุ่นของลุดวิกครับ ก็ต้องบอกว่าเขาถูกเลี้ยงดูมาแบบที่เข้มงวดมากๆ แต่ในขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่งครับ เขาก็ถูกตามใจถูก spoil แบบสุดๆ จากเหล่าข้ารับใช้ทั้งหลายนั่นแหละ เรียกว่าเป็นการใช้ชีวิตที่ไม่มีตรงกลางครับ เป็นการใช้ชีวิตที่ค่อนข้างเครียดมากๆ คือไม่ซ้ายสุดก็ขวาสุดไปเลย คือได้มีนักวิชาการมาวิเคราะห์ภายหลังนะครับว่าการที่เขาถูกเลี้ยงมาสุดขั้วแบบนี้มันทำให้ทั้งคู่นั้นมีพฤติกรรมที่แปลกๆไม่เหมือนกับคนอื่น เมื่อทั้งคู่นั้นเติบโตขึ้น ตัดมาที่พ่อของเขาครับก็คือกษัตริย์แม็กซิมิเลียนได้ล้มป่วยลงครับ แล้วก็ล้มป่วยอยู่แค่ 3 วันนะครับ และหลังจากนั้นก็เสียชีวิตลง ซึ่งณเวลานั้นลุดวิกมีอายุเพียงแค่ 19 ปีเท่านั้น แต่ด้วยหมวกของการเป็นรัชทายาทครับทำให้เขานั้นต้องขึ้นครองราชย์อย่างกระทันหัน ไม่มีเวลาได้เตรียมตัว แต่ก็ด้วยความเป็นกษัตริย์หนุ่มขึ้นครองราชย์ตั้งแต่วัยเยาว์นะครับ แถมลุดวิกยังมีหน้าตาที่ดูดีหล่อเหลาอีกด้วย เลยทำให้เขานั้นเป็นที่พูดถึง และก็ได้รับคะแนนความเอ็นดูความนิยมเป็นแต้มต่ออีกด้วย รวมถึงเรื่องราวของเขาครับ พระราชาวัยเยาว์ป้ายแดงผู้นี้ก็ยังเป็นที่พูดถึงไปทั่วทั้งอาณาจักรบาวาเรียน และก็ยังเป็นที่พูดถึงในอาณาจักรใกล้เคียงอีกด้วยนะ ก็คนมันหน้าตาดีอะคือหลังจากที่พระเจ้าลุดวิกที่ 2 นี้ขึ้นครองราชย์ครับ เขาก็ดำเนินการทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดการการบริหารบ้านเมือง รวมถึงนโยบายต่างๆ ตามแบบฉบับพระราชาองค์ก่อนนั่นก็คือพ่อของเขาแบบเป๊ะๆ คือไม่ใช่เพราะว่านโยบายมัน perfect อยู่แล้วไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรหรอก เพียงแต่ความสนใจที่แท้จริงของเขา มันไม่ได้เป็นเรื่องของการบริหารบ้านเมืองไง แต่สิ่งที่พระเจ้าลุดวิกที่ 2 นี้ให้ความสนใจ ซึ่งก็สนใจมานานแล้วก่อนที่จะขึ้นครองราชย์ซะอีก นั่นก็คือเรื่องของศิลปะ ดนตรี และก็รวมไปถึงงานสถาปัตยกรรมสิ่งปลูกสร้างต่างๆ เอาง่ายๆ คือพระราชาในยุคนั้นน่ะไม่รู้ว่าเวลาที่เขาขึ้นครองราชย์เขาต้องทำอะไรก่อน แต่สำหรับพระเจ้าลุดวิกที่ 2 นั้น สิ่งแรกๆที่เขาทำคืออะไรรู้ไหม เขาเชิญนักแต่งเพลงที่มีชื่อว่าริชาร์ด วากเนอร์ที่เป็นคีตกวี เป็นผู้ประพันธ์อุปรากรหรือว่าละครเพลงเรื่องดังหลายๆเรื่อง เรียกมาพบเป็นการส่วนตัวเพราะพระองค์นั้นชอบผลงานของริชาร์ด วากเนอร์คนนี้มากๆ และในปีเดียวกันพระองค์ก็ทรงสั่งให้สร้างโรงละครหลวงแห่งใหม่ที่ยิ่งใหญ่อลังการกว่าเดิม เรียกว่าเป็นพระราชาแห่งความบันเทิงอย่างแท้ทรู แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่ารสนิยมของพระเจ้าลุดวิกที่ 2 นี้จัดว่าดีถึงดีมากๆ ทั้งในเรื่องของศิลปะหรือว่าดนตรี หรือว่าจะเป็นงานด้านสถาปัตยกรรมครับ จนเป็นที่ซุบซิบนินทากันถึงรสนิยมของพระองค์ในเรื่องอื่นๆด้วย โดยเฉพาะรสนิยมทางเพศของพระองค์ คือก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับ สิ่งหนึ่งที่มันมักจะมาพร้อมหมวกของพระราชาที่เราเห็นกันตามหนังหรือว่าตามซีรีส์อยู่บ่อยๆ นั่นก็คือการแต่งงานหรือว่าการอภิเษกสมรสนั่นแหละ คือมันอาจจะทำให้พระราชาดูมีชีวิตที่สมบูรณ์มากขึ้น มีคู่สมรสมีทายาทอะไรแบบนี้หรือเปล่า แต่ประเด็นก็คือพระเจ้าลุดวิกที่ 2 นี้ครับ ก็ได้มั่นหมายกับผู้หญิงที่มีนามว่า ดัชเชสโซฟีแห่งบาวาเรียนที่เป็นลูกพี่ลูกน้องของเขา และยังเป็นน้องสาวคนสุดท้องของเพื่อนรักเขาอีกด้วย แต่ทำไมต้องเป็นผู้หญิงคนนี้ล่ะ คือสิ่งที่ทำให้ทั้งคู่นั้นสนิทกันครับ ก็คือทั้งคู่นั้นเป็นติ่งของริชาร์ดวากเนอร์เหมือนกันนั่นเอง คือผลงานละครเพลงของริชาร์ดวากเนอร์นะครับ มันก็จะเต็มไปด้วยโลกแห่งจินตนาการแบบเทพนิยาย ที่มันจะทำให้ทุกคนนั้นหลุดไปจากโลกแห่งความเป็นจริง และทั้งสองคนนี้ครับก็เรียกว่าคุยถูกคอกันมากๆสำหรับเรื่องนี้ ฟังดูก็น่าจะเป็นคู่ที่เหมาะสมกันใช่ไหม แต่สุดท้ายแล้วการแต่งงานหรือว่าอภิเษกสมรสของพระเจ้าลุดวิกที่ 2 กับโซฟีแห่งบาวาเรียนก็ไม่เคยเกิดขึ้นเลยเว้ย เพราะฝ่ายชายครับก็เอาแต่เลื่อนวันแต่งออกไปเรื่อยๆ อ้างนู่นอ้างนี่ประหนึ่งเหมือนเป็นการประวิงเวลา จนสุดท้ายแล้วก็ต้องถอนหมั้นกันไปในที่สุด สรุปพระเจ้าลุดวิกที่ 2 ครับก็ไม่เคยแต่งงาน หรือแม้แต่มีนางสนมใดๆทั้งสิ้น และก็ได้มีการสำรวจสืบค้นเอกสารต่างๆ รวมถึงจดหมายส่วนตัวของพระองค์ในภายหลังนะครับ ก็ได้พบเนื้อหาในหลายช่วงหลายตอนที่แสดงให้เห็นว่าพระองค์นั้นเป็นพวกรักในเพศเดียวกัน และก็มีความต้องการในเรื่องของเพศรุนแรงเช่นกัน แต่พระองค์ก็ต้องต่อสู้กับความต้องการภายในของตัวเองเป็นอย่างมากครับ เพราะพระองค์นั้นต้องการที่จะรักษาภาพของการเป็นกษัตริย์แห่งบาวาเรียนไว้ คือนอกจากบทบาทหน้าที่แล้วมันยังเป็นเรื่องของความเชื่ออีกครับ คือชาวคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกนั้น เขาถือว่าการรักในเพศเดียวกันนั้นเป็นเรื่องผิด เป็นสิ่งต้องห้าม พระเจ้าลุดวิกที่ 2 นี้ครับ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องปิดบังความต้องการปิดบังตัวตนของพระองค์เอาไว้ แต่พระองค์ก็มีเพื่อนสนิทชายหลายคนด้วยกันนะครับ อย่างเช่นคนเลี้ยงม้า หรือว่านักแสดงละครต่างๆ หรือแม้แต่เหล่าบรรดาเจ้าชายด้วยกัน แต่เรื่องที่น่าจะกดดันพระองค์มากที่สุดก็คงจะเป็นเรื่องการเมืองครับ คือในช่วงที่ประเทศเยอรมันนั้นยังถูกแบ่งออกเป็นแคว้นๆ ยังไม่ได้เป็นประเทศแบบในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นในแต่ละเมืองครับก็จะมีวัฒนธรรมความเชื่อที่แตกต่างกันออกไป โดยเฉพาะเรื่องของการรักเพศเดียวกัน ซึ่งณเวลานั้นครับแคว้นบาวาเรียนที่พระเจ้าลุดวิกที่ 2 นั้นเป็นพระราชาอยู่กำลังจะควบรวมกับบรัสเซีย ขอไม่เล่า detail แล้วกันนะครับ เดี๋ยวมันจะยืดยาว แต่ประเด็นก็คือไอ้เจ้าแคว้นบรัสเซียที่พระเจ้าลุดวิกที่ 2 จะไปรวมกับเขาเนี่ย ในแคว้นนี้นั้นเขาถือว่าการรักร่วมเพศเป็นเรื่องผิด แล้วไม่ได้ผิดธรรมดานะ เป็นเรื่องผิดกฎหมายร้ายแรง ถือว่าเป็นอาชญากรรมเลยนะ มันก็เลยทำให้พระองค์นั้นไม่สามารถเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงได้เข้าไปอีก คือพระองค์คงรู้ดีว่าถ้าเรื่องนี้แพร่ออกไป มันจะต้องเป็นเรื่องฉาวระดับชาติแน่ๆ คราวนี้มาที่คำถามสำคัญว่าทำไมพระเจ้าลุดวิกที่ 2 นั้น ถึงถูกวินิจฉัยว่าบ้า หรือว่าวิกลจริต มันเกิดขึ้นได้ยังไง คือในช่วงที่มีการรวมประเทศเยอรมันเข้าด้วยกันก็คือในช่วงประมาณปี 1871 นะครับ พระเจ้าลุดวิกที่ 2 ก็เริ่มถอนตัวเองจากเรื่องการเมือง แล้วก็อุทิศเวลาทั้งหมดของพระองค์ให้กับโปรเจกต์ส่วนตัว นั่นก็คือการสร้างปราสาทในแบบที่พระองค์ได้วาดฝันเอาไว้ นั่นก็คือปราสาทนอยชวานสไตน์ที่พระองค์นั้นทั้งออกแบบควบคุมการสร้างเองทุกตารางนิ้วของปราสาทเลยก็ว่าได้ คือเรียกว่ามันสวยจนปัจจุบันว่ากันว่าเป็นปราสาทที่สวยที่สุดในโลกเลยนะ ก็ไม่รู้ว่ามีใครเคยไปเห็นของจริงไหม ถ้าใครเคยมีโอกาสไปเที่ยวก็มาอวดกันในคอมเมนต์หน่อยนะ แล้วอย่างที่ได้เกริ่นไปว่าปราสาทนอยชวานสไตน์นี้ก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับดิสนีย์นั้นนำไปสร้างเป็นปราสาทของเจ้าหญิงนิทราที่โด่งดังไปทั่วโลก รวมถึงยังเป็นไอคอนหรือว่าโลโก้ของดิสนีย์แลนด์อีกนะ แน่นอนว่าการที่จะสร้างปราสาทตามที่พระเจ้าลุดวิกที่ 2 นั้นวาดฝันไว้ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ต้องใช้เงินอย่างมหาศาล คือการสร้างปราสาทธรรมดาก็ใช้เงินมากโขอยู่แล้วป่ะ แต่ปราสาทแห่งนี้มันอยู่เหนือคำว่าธรรมดาไง เพราะปราสาทแห่งนี้มันเต็มไปด้วยงานศิลปะ หรือแม้แต่เฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นก็ต้องดูหรูหราแบบสุดๆ คือดูแล้วเหมือนหลุดมาจากเทพนิยายยังไงอย่างนั้น แต่ที่มันเจ๋งแล้วก็อินดี้สุดๆ ในความคิดของผมก็คือ พระองค์นั้นไม่ได้ให้สถาปนิกมาช่วยออกแบบปราสาทแห่งนี้ แต่ให้คนออกแบบฉากโรงละครมาช่วยออกแบบแทน และนี่ก็อาจจะเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ว่าทำไมปราสาทนอยชวานสไตน์แห่งนี้ ถึงสวยงามกว่าปราสาทอื่นๆ แล้วก็โดดเด่นกว่าปราสาทอื่นๆด้วย ก็เรียกว่าพระองค์นั้นใส่ความชอบไปในเรื่องของละครเรื่องของเทพนิยาย ลงไปในปราสาทนี้แบบเต็มๆอ่ะ ถึงแม้ว่าพระเจ้าลุดวิกที่ 2 ครับ จะนำเงินส่วนตัวเงินส่วนพระองค์ โดยไม่ได้เอาเงินของรัฐมาสร้างปราสาทแห่งนี้ แต่การสร้างปราสาทที่มันหรูหราอลังการเหนือจินตนาการนี้ มันทำให้พระองค์นั้นเป็นหนี้แล้วก็มากถึง 14 ล้านมาร์กด้วย คือไม่แน่ใจว่าถ้าเทียบกับค่าเงินในปัจจุบันนั้น มันจะเป็นเงินจำนวนเท่าไหร่ แต่มั่นใจได้เลยว่ามันต้องเป็นจำนวนเงินที่มหาศาลมากๆ แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับ พระเจ้าลุดวิกที่ 2 นี้ก็ไม่ได้แคร์ เงินไม่มีทำยังไงอ่ะ ก็ยืมสิ ก็ยืมมันไปเรื่อยๆอ่ะ และถึงจะเป็นหนี้มากมายสักเท่าไหร่ พระองค์นั้นก็ยังมีแผนในการจะกู้ยืมเงินจากราชวงศ์ทั่วทั้งยุโรปอีกด้วยนะ เป็นไง สุดยอดไหมอะรวมถึงพระเจ้าลุดวิกที่ 2 ก็ไม่ได้มีแผนในการที่จะประหยัดเลย เพราะพระองค์นั้นมีแผนการที่จะสร้างโปรเจกต์หรูหราอลังการอีกเยอะแยะมากมาย ซึ่งแต่ละโปรเจกต์นั้นไม่ต้องบอกก็รู้ว่ามันต้องใช้เงินมหาศาลอีกแน่นอน ในส่วนของพวกเหล่าบรรดาขุนนางที่ชอบขัดใจ หรือว่าทำให้พระองค์หงุดหงิดรำคาญใจนั้น พระองค์ก็มีแผนที่จะกำจัดขุนนางเหล่านั้นให้พ้นไปจากราชวัง คือไม่ฟังแล้วก็ไม่เกรงใจใครทั้งนั้น ใครพูดไม่เข้าหูก็ไล่มันออกไปซะ มันก็เลยทำให้เหล่าบรรดาขุนนางพวกนั้นครับ รับรู้ได้ว่า มีปัญหาใหญ่กำลังพุ่งเข้ามาใส่ตัวพวกเขาแล้ว คือจะปล่อยให้พระองค์ใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไปนั้น บ้านเมืองก็จะชิบหายวายป่วงหมด แต่ถ้าจะเข้าไปขัดเข้าไปห้าม ความชิบหายวายป่วงนั้นก็จะมาเข้าตัวเองอยู่ดีทำยังไงกันดีล่ะทีนี้พวกเรา จนในที่สุดครับก็ได้มีการพูดคุยแบบลับๆ ระหว่างเหล่าบรรดาขุนนาง และลุงของพระเจ้าลุดวิกที่ 2 นั่นก็คือเจ้าชายลูดโปให้ขึ้นมาช่วยสำเร็จราชการแทน ถ้าหากว่ามีการปลดพระเจ้าลุดวิกที่ 2 ออกจากการเป็นกษัตริย์ คือไม่ต้องใช้คำว่าถ้าหากปะคุยกันแบบนี้ก็คือมีปลดแน่ๆ แต่การจะปลดกษัตริย์ให้ลงจากบัลลังก์นั้น มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ และการที่ต้องทำให้มันดูเหมือนเป็นเรื่องชอบธรรมนั้น มันยิ่งยากกว่าหลายเท่า มันก็เลยกลายเป็นที่มาของอีกหนึ่งตัวละครสำคัญครับ นั่นก็คือนายแพทย์ที่มีชื่อว่าเบอร์นฮาร์ด วอน กูดเดน เขาเป็นจิตแพทย์ที่มีชื่อเสียงมากๆในยุคนั้นครับ ซึ่งนายแพทย์ผู้นี้แหละที่จะมาตัดสินว่ากษัตริย์ผู้นี้จะเป็นกษัตริย์ที่วิกลจริตหรือไม่ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็เดาไม่ยากป่ะว่าเขาจะวินิจฉัยว่าอะไรอะว่ากันว่าแผนการนี้มีการเตรียมแผนการมาอย่างยาวนาน และมีการวางแผนมาเป็นอย่างดี โดยมีการรวบรวมปากคำจากคนใกล้ชิด ซึ่งหลักๆก็คือข้าบริพารหรือว่าข้ารับใช้ใกล้ตัวพระองค์นั่นแหละ ซึ่งส่วนมากก็จะเป็นเสียงบ่น เสียงนินทา เอามารวบรวมกันเป็นข้อมูล และสุดท้ายหมอกูเดนก็เอาข้อมูลเหล่านั้น มาวินิจฉัยว่า พระองค์นั้นก็คือพระเจ้าลุดวิกที่ 2 เป็นคนวิกลจริต โดยที่พระองค์ก็ไม่เคยได้รับการตรวจเป็นการส่วนตัวเลย คือถ้าจะพูดให้ถูกสองคนนี้แทบไม่เคยเจอกันด้วยซ้ำ เอาอะไรมาวินิจฉัยก่อน ในวันที่ 10 มิถุนายน ในปี 1886 หลังจากที่รัฐบาลได้ทำการปลดพระเจ้าลุดวิกที่ 2 จากการเป็นกษัตริย์ ลุดวิกพยายามที่จะหนี แต่ก็โดนทางการจับกุมตัวซะก่อน และนี่ก็อาจจะเป็นครั้งแรกของพระองค์ที่ได้เจอกับหมอกูเดน พระองค์ได้ถามกับหมอกูเดนตรงๆว่าทำไมถึงกล่าวหาว่าพระองค์เป็นคนบ้าเป็นคนวิกลจริตล่ะ ทั้งที่หมอกูเดนเนี่ยก็ไม่เคยตรวจร่างกายของพระองค์มาก่อนเลยด้วยซ้ำ ทุกคนลองคิดตามนะ ถ้าต้องตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกับหมอกูเดน จะตอบพระองค์ว่าอะไรดีอ่ะ คือก็ได้มีบันทึกนะครับที่หมอกูเดนนั้นได้ทำการตอบอดีตพระราชาผู้นี้ไว้ว่า การตรวจร่างกายนั้นเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นเลย เพราะหลักฐานทางเอกสารที่เป็นปากคำของคนรับใช้และข้าราชบริพารต่างๆนั้น เป็นสิ่งที่เพียงพอแล้วก็มีความชัดเจนในการวินิจฉัยอยู่แล้ว เชี่ย ตอบแบบนี้ก็ได้วะ แต่ถึงคำตอบของหมอกูเดนมันจะเป็นยังไงก็ตามครับ เราไม่มีวันรู้เลยว่า มีอะไรที่อยู่เบื้องลึกเบื้องหลังการวินิจฉัยครั้งนี้หรือเปล่า คือพอเรามาฟังวิธีการวินิจฉัยของหมอคนนี้มันก็ฟังดูแปลกๆไหมคือไม่ได้ตรวจวินิจฉัยจากคนไข้โดยตรง แต่ถามเอาจากคนรอบๆตัว ซึ่งมันจะจริงแค่ไหนก็ไม่มีใครรู้ แล้วสุดท้ายหมอก็วินิจฉัยออกมาว่าบ้า ซึ่งมันก็บ้านั่นแหละไอการวินิจฉัยของหมอแบบนี้มันบ้าชัดๆ แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับในวันรุ่งขึ้นลุดวิกก็ได้ร้องขอให้หมอกูเดนนั้นออกไปเดินเล่นเป็นเพื่อนเขาที่ทะเลสาบ ซึ่งหมอกูเดนก็ไม่ได้ติดใจอะไรครับ ก็ตอบตกลงไป แต่ที่มันแปลกมากๆก็คือตัวหมอกูเดนเองนี่แหละ ที่สั่งว่าห้ามใครก็ตามติดตามเขาทั้งสองคนไป โดยเขาจะไปกับอดีตพระราชาผู้นี้เพียง2คนเท่านั้น และจะกลับมาในช่วงเวลา2ทุ่ม คือตอนที่พวกเขาออกไปเดินเล่นกันเวลานั้นคือเวลา6โมงเย็น แต่จนแล้วจนเล่าครับ พวกเขาทั้งสองก็ไม่ได้กลับมา2ทุ่มก็แล้ว3ทุ่มก็แล้ว4ทุ่มก็แล้ว ก็ไร้วี่แววของพวกเขาทั้งสองคนทำยังไงดีล่ะทีเนี้ย ทั้งทหารทั้งข้ารับใช้ข้าราชบริพารต่างๆ ก็เรียกว่าเกณฑ์มาทั้งปราสาทครับ ให้มาช่วยตามหาสองคนนี้ คือในคืนนั้นได้มีพายุฝนตกลงมาด้วย เพราะฉะนั้นการค้นหานั้นมันก็ไม่ได้ง่าย จนในที่สุดครับก็ได้มีคนพบพวกเขาทั้งสอง แต่อยู่ในสภาพที่ไม่หายใจแล้ว นอนลอยอยู่ในน้ำตื้นๆบริเวณริมทะเลสาบ มีผู้สังเกตว่านาฬิกาพกของพระเจ้าลุดวิกที่2นั้นหยุดเดินไปในช่วงเวลา 18:54 น.นั่นหมายความว่าเกือบ1ชั่วโมงหลังจากที่อดีตพระราชาองค์นี้ได้ออกมาเดินเล่นกับหมอกูเดนซึ่งไม่มีใครรู้เลยว่าระหว่างนั้นเกิดอะไรขึ้นแต่ในรายงานที่เป็นทางการนั้นระบุว่าสาเหตุการตายของลุดวิกนั้นคือการจมน้ำตายซึ่งจริงๆแล้วเป็นที่รู้กันดีว่าพระเจ้าลุดวิกที่2นี้เป็นคนว่ายน้ำเก่งคนหนึ่งเลยและมันก็ยังย้อนแย้งกับผลการชันสูตรอีกด้วยเพราะผลของการชันสูตรนั้นกลับไม่พบน้ำในปอดแต่อย่างใดคือคนจมน้ำเสียชีวิตอ่ะมันก็ต้องมีน้ำในปอดซึ่งต้องเยอะด้วยนะส่วนร่างของหมอกูเดนนั้นมีร่องรอยถูกตีที่ศีรษะและถูกรัดที่ลำคอซึ่งหลายๆคนนั้นมีทฤษฎีมากมายครับเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างเขาสองคนนี้ซึ่งบางทฤษฎีครับก็ต้องบอกว่าหลุดโลกเหมือนกับอ่านนิยายอยู่แต่ก็ต้องบอกแบบนี้เลยว่าไม่มีใครรู้ว่าความจริงที่มันเกิดขึ้นคืออะไร ในส่วนของอาณาจักรบาวาเรียนครับหลังจากที่พระเจ้าลุดวิกที่2นั้นถูกปลดออกจากการเป็นกษัตริย์แล้วคนที่ได้ขึ้นครองราชย์ต่อจากพระองค์นั้นก็คือน้องชายของพระองค์เองนั่นแหละก็คือออตโต แต่ก็เป็นได้แค่หุ่นเชิดให้กับลุงของเขา ก็คือเจ้าชายลูดโปนั่นแหละ ที่ได้รับปากเหล่าบรรดาขุนนางว่าจะมาสำเร็จราชการแทน ก็เรียกว่ายาวครับงานนี้ คืออย่างที่ได้บอกไปครับว่าอาณาจักรบาวาเรียนนั้น มีกษัตริย์ทั้งหมด 6 คนด้วยกันครับ แต่ถูกวินิจฉัยว่าเป็นพวกวิกลจริตไปแล้ว 2 ซึ่งนอกจากพระเจ้าลุดวิกที่ 2 แล้ว อีกคนนึงก็คือน้องชายของเขาออตโต้เนี่ยแหละครับ ที่ถูกวินิจฉัยว่าเป็นบ้า หรือว่าวิกลจริตไปก่อนหน้าพี่ชายก็คือลุดวิกที่ 2 ไปหลายปีแล้ว คือหลายคนอาจจะมองว่าแปลกทำไมพี่น้องคู่นี้ถึงถูกตัดสินว่าเป็นคนวิกลจริตทั้งคู่ หรือมันอาจจะเป็นเพราะการเลี้ยงดูแบบสุดขั้วในสมัยเด็กๆที่ได้เล่าไปแล้ว ที่ทำให้พี่น้องสองคู่นี้มีนิสัยแปลกๆอยู่บ้าง แต่มองในอีกมุมหนึ่งโดยส่วนตัวแล้วผมว่ามันแปลกกว่า คือนายแพทย์หรือว่าหมอที่จะมาวินิจฉัยความวิปริตของพระราชาทั้งสองนั้น ดันเป็นคนเดียวกันก็คือหมอกูดเด้นนี่แหละ คือจะป่วยจริงไม่จริงไม่รู้อะแต่หมอคนนี้ต้องกล้ามากเลยนะ ทุกคนฟังเรื่องนี้แล้วรู้สึกยังไง คิดว่าพระราชาทั้งสองนั้นป่วยทางจิตจริงหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นแค่เรื่องการเมืองกันแน่ ยังไงคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งปิดเรื่องนี้ก็ยังไม่จบนะ คือหลังจากปี 1918 ครับ หลังสงครามโลกครั้งที่ 1 จบลง อาณาจักรบาวาเรียนก็ได้สิ้นสุดลงเช่นกัน แต่สิ่งที่มันยังหลงเหลืออยู่สำหรับอาณาจักรนี้ ไม่ใช่เรื่องราวของพระราชาจิตวิปริต หรือว่าการตายที่เป็นปริศนาลึกลับอะไรนั่นหรอก แต่มันคือปราสาทนอยชวันสไตน์ที่เคยถูกมองว่าเป็นสิ่งฟุ่มเฟือยในโลกอดีต แต่ในปัจจุบันนั้นมันได้กลายเป็นหนึ่งสถานที่ที่ผู้คนทั่วโลกนั้นต้องการที่จะไปเยี่ยมชม ต้องการที่จะไปเห็นความงดงามของปราสาทแห่งนี้ด้วยสายตาตัวเอง และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็ฝากกด subscribe เพิ่มยอดขยายช่องให้ผมหน่อยนะครับ จะได้ยืดอกเท่ๆกับเขาบ้าง วันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ครับ